ข,ขีสวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทยไรส์จะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดรถถังยุคใหม่ที่กำลังเป็นกระแสะแรงในปี2026กับรุ่นใหม่ล่าสุดของโอ l o t ที่ได้รับการพัฒนาและอัปเกรดอย่างเต็มขั้นทั้งด้านพลังการรบการป้องกันและเทคโนโลยีภายในที่ล้ำสมัยกว่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของตระกูลโอ l o t รถถังโอปรารุ่นใหม่ปี2026นี้ยังคงรักษาสุดเด่นดั้เดิมไว้ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่คล่องตัว ระบบป้องกันที่แข็งแกร่งและอาวุธที่ทรงพลังแต่ในรุ่นใหม่นี้ได้รับการยกระดับสเปคแทบทุกจุดตั้งแต่เครื่องยนต์ไปจนถึงระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะเรียกได้ว่าเป็นรถถังที่พร้อมรบในสงครามยุคอนาคตอย่างแท้จริงด้านดีไซน์ภายนอกนั้นโอปล t ต0อ6มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โชบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยการปรับปรอบใหม่ให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ใช้วัสดุผสมแบบนาโนคอมโพสิตที่สามารถรับแรงระเบิดจากกระสุนเจากรอดและจะรดต่อต้านรถถังได้ในระดับสูงโดยยังคงคอนเซปต์การออกแบบที่เน้นความดุดันและเรียบง่ายแบบรถถังยุคใหม่เครื่องยนต์ที่ใช้ในโอปลอด2,026คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ล่าสุดกำลัง1,500แรงมา้าซึ่งเพิ่มขึ้นจากกลุ่นเดิมถึง300แรงมา้าทำให้รถถังสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถวิ่งในภูมิประเทศธุรกันดารได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนใหม่ที่ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นแบบในเอ,อเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ดีเยี่ยมในด้านอาวุธโอ๊กโหลดอยยังใช้ปืนใหญ่ขนาด125มิลิเมตรแบบลำกล้องเรียลที่สามารถยิงกระสุนทุกชนิดทั้งกระสุนเจาะเกราะฮตกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนแบบสมาร์ทราวรุ่นใหม่ที่สามารถโปรแกรมทิศทางและการระเบิดได้แบบอัตโนมัติที่สำคัญไปกว่านั้นคือสามารถยิงวจดนดำวิถีผ่านลำกล้องได้ด้วยเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ระยะไกลยอย่างมาก ระบบควบคุมการยิงได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดมีการติดตั้งกล้องอินฟราเรดความละเอียดสูงกล้องเทอร์โมลรนและระบบเลเซอร์ชี้เป้าพร้อมระบบคอมพิวเตอร์ช่วยเล็งที่สามารถคำนวณระยะความเร็วลมและการเคลื่อนไหวของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์นักยิงสามารถล็อกเป้าและทำการยิงแม่นยำแม้ในขณนะที่รถถังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ในส่วนของระบบป้องกันโอปราด2026มีการติดตั้งระบบกรอบแบบ ReA c t i v e Armor รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับยาะระเบิดต้านกระสุนที่เข้ามาด้วยความเร็วสูงก่อนจะโดนตัวรถพร้อมเสริมด้วย Active Protection System แบบ h a ร d Kill ที่สามารถยิงสกัดจรวดต,ต่อต้านรถถังหรือขีปนาวุธที่เข้ามาโจมตีได้ทันทีเป็นการเพิ่มชั้นความปลอดภัยที่รถถังยุคก่อนหน้านี้ไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในได้รับการยกระดับอย่างชัดเจนโอปราด2026มาพร้อมกับระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีจอแสดงผลแบบสัมผัสสำหรับผู้บังคับบัญชาและคนขับพร้อมเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนามรบผ่านระบบ C-CISR ทำให้สามารถสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลกับยูนิตอื่นๆได้แบบเรียลไทม์รถถังจึงไม่ได้รบแบบโดดเดียวอีกต่อไปแต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบแบบเครือข่ายอัจฉริยะภายในห้องโดยสารยังมีการออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้นบ่อนั่งแบบลดแรงกระแทกระบบควบคุมอุณหภูมิและระบบกรองอากาศที่สามารถต้านสารเคมีและสารพิษได้ รวมถึงระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมี NBC ที่ทันสมัยที่สุดเหมาะสำหรับปฏิบัติการในทุกสภาพแวดล้อมแม้ในเขตสงครามนิวเคลียร์โอลด t 2อ2 6ยยังรองรับการใช้งานแบบไร้คนขับผ่านระบบอัตโนมัติซึ่งสามารถควบคุมจากระยะไกลในกรณีที่ต้องปฏิบัติภารกิจเสี่ยงสูงเช่นเข้าสู่แนวหน้าหรือพื้นที่กับระเบิดและยังสามารถวางแผนการเดินทางอัตโนมัติโดยใช้แผนที่ดิจิทัลและ AI คำนวณเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดอีกด,ด้วย ด้วยคุณสมบัติที่ครบเครื่องขนาดนี้ทำให้ o อป o t ด0 2 6ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ให้ความสำคัญกับการป้องกันประเทศและความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์หลากหลายรูปแบบนอกจากความแข็งแกร่งด้านการรบแล้วโอป o t ดยังมีความยืดหยุ่นในการบำรุงรักษาใช้อะไหล่ที่ผลิตได้ในประเทศลดต้นทุนและเวลาการซ่อมบำรุง สิ่งที่ทำให้ Oplot 2026โดดเด่นไปอีกขั้นคือการรองรับเทคโนโลยี AI และ Machine Learning ที่สามารถเรียนรู้จากสถานการณ์ในสนามรบและปรับตัวได้เองแบบอัตโนมัติเช่นการจดจำรูปแบบการโจมตีของข้าศึกหรือคาดการการเคลื่อนไหวของข้าศึกจากพฤติกรรมเดิมเพื่อให้การตัดสินใจในสนามรบเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นจากภาพรวมทั้งหมดเราอาจกล่าวได้ว่า Oplot รุ่นปี2026ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กๆ แต่เป็นการปฏิวัติวงการรถถังรุ่นใหม่ในระดับสากลทั้งในแง่ของเทคโนโลยีการป้องกันอาวุธและการเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนามรบเป็นรถถังที่ตอบโจทย์การรบแห่งอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบหากใครกำลังติดตามเทคโนโลยีทางทหารหรือสนใจในระบบยุทธปรกรณ์โอปพล2026คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเพราะนี่คือสัญ,ญลักษณ์ของรถถังยุคใหม่ที่รวมเอาพลังทำลายล้างความอัจฉริยะและการปกป้องเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวที่สุดขีดขีขีด